เราสั่งสมความคุ้นชิน ผมคิดว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคที่เข้าใจได้ง่ายๆมากๆ ทุกครั้งที่คุณโกรธไม่ใช่แค่ครั้งนั้นที่คุณโกรธ แต่มันจะเป็นการ ฝึกผลิตความโกรธในครั้งต่อไป ที่จะถี่ขึ้นและแต่ละครั้งก็ยาวนานมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณเบื่อ ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งนั้นที่คุณเบื่อ แต่มันเป็นการฝึกให้คุณมีโอกาสที่จะเบื่อครั้งต่อไป ได้ถี่ขึ้น และก็ยาวนานมากขึ้น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ไม่ขี้เบื่อ คุณต้อง ลดระยะเวลาในการเบื่อแต่ละครั้งเมื่อมันเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีสติเห็นแล้วคุณปล่อยตัวเองแช่อยู่ในความเบื่อ วันพรุ่งนี้ความเบื่อนั้นจะกลับเข้ามาใหม่